มาค่ะ มาดูค่ะว่าเราจะทำอะไร อันนี้ดินนะคะ แต่ยังไม่ใช่ดินใหม่นะคะ ยังเป็นดินเก่าอยู่ เดี๋ยวเรารอให้หน้าร้อนเข้ามาถึงแล้วเราจะเปลี่ยนดินใหม่ให้เขาเนาะ ตอนนี้ให้เขาอยู่ในดินเก่าไปก่อนเนาะ มันคืออะไรคะ มันคืออันนี้ค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำตอนนี้ เพราะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มบวก แต่วันนี้-3ค่ะ ก็นี่นะคะ เราจะมาเอาตัวนี้ลงกระถางค่ะ ที่เราได้แช่แล้วก็รากขึ้นสวยงามค่ะ เราต้องรีบเอาลงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาจะเน่าเนาะ นี่ค่ะ เราก็โกยลงไปลึกๆหน่อย เพราะรากเขายาวเนาะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีอีกสองหัวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราไม่ได้ผ่านะคะ ถ้าเราแช่ไว้นานจะทำให้เขาเน่าได้ เราก็ต้องรีบเอาเขาลงดินแบบนี้นะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะรากเยอะ รากเขาจะเยอะมากค่ะ พวกหอมใหญ่เนี่ยรากเขาจะหนาและเยอะ ยาวมาก เพราะฉะนั้นดินเขาต้องการดินเยอะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกง่ายๆ สไตล์ต่างแดนเรานะคะ อยู่เมืองนอกลำบากค่ะ ของแพงทุกอย่าง เราก็ต้องมาประหยัดแบบนี้นะคะพี่น้อง เราต้องประหยัดค่ะ อะไรที่เราประหยัดได้เราต้องประหยัด นี่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นรากอีกแล้วนะคะ อันนี้เราจะแยกดีไหม เป็นสองกอเนาะ เราจะแยกเป็นสองกอนะคะ ตรงนี้กอหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกใบขึ้นมาให้เราเก็บเวลาเราทำยำ ทำกับคงกับข้าวเราจำเป็นเนาะ ก็จะทำให้เราได้ประหยัด เพราะว่ากำหนึ่งเนี่ยที่ซื้อมาทั้งหมด 6 ต้นเนี่ย 20 โครนนะคะ 20 โครนเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบเท่าไหร่เนาะ เกือบ 200 กว่าบาท นี่ค่ะ เราจะแยกก็ได้จะรวมก็ได้ แต่ก็ลองแยกดูค่ะ ไม่เสียหายอะไรเราลองได้ นี่เป็นการลองเป็นการสาธิตค่ะ เป็นการลองเป็นการสาธิตนะคะ นี่ค่ะ เป็นการลองเป็นการสาธิตไม่เสียหายอะไรนะคะ เราอยู่ต่างแดนเราต้องหาทำไปทั่วค่ะพี่น้องเพื่อความประหยัดของเราเนาะ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำอะไรที่เราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเนาะ เราก็เรียนรู้กันไปด้วยตัวเราเอง ถ้าเราไม่ทำเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็ทำเพื่อความสุขความรู้ของเราด้วย นี่ค่ะ ก็อันนี้วิธีง่ายๆของเราเพื่อความประหยัดค่ะ เพราะว่าต้นหัวหอมใหญ่เนี่ยเราซื้อมาบางทีเรากินไม่ทันเนาะมันก็จะออกโผล่ออกมาแบบนี้ เราก็มาหั่นเป็น4ชิ้นก็ได้ ไม่หั่นก็ได้อยู่ที่เราค่ะ ว่าเราจะกำหนดอะไรยังไงเนาะตามนี้นะคะเราก็กดไปนิดนึงนะคะ ตามนี้นะคะ และสิ่งที่เราทำมาแล้วคืออันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราได้ปลูกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เก็บใบต่างๆ กินหลายเที่ยวหลายรอบแล้วนะคะ นี่จากการที่เราตัดอย่างนี้นะคะ เราก็ตัดเอาไปทำกับข้าวแบบนี้ค่ะ ประหยัดได้นานมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ตัดออกไปนะ ตอนนี้เขาก็กำลังสวยงามขึ้นมาอย่างนี้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เขากำลังขึ้นสวยงามอย่างนี้นะคะ นี่ สวยมาก สองกอค่ะ และอันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะคะ เป็นมันฝรั่งที่เราหั่นออกมาจากที่มันงอกขึ้นมา เราก็มาจิ้ม เขาก็กำลังขึ้น มันฝรั่งนี่ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง นี่แค่เราหั่นออกมาตรงที่เขางอกขึ้นมา เราก็มาจิ้ม เขาก็ติดแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ มีสองต้นนี่ค่ะ มันฝรั่งนะคะ ได้กินค่ะ แล้วอีกไฮไลท์ของเราก็คือใบมะกรูดค่ะ กำลังแตกสวยงามมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เรามีสองต้นค่ะ อันนี้ก็ให้ดูต้นนี้งามมากค่ะ ตอนนี้เขากำลังแตกใบออกมางามนะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดของเราค่ะ เราได้เก็บทุกปี ทุกปีเราทำกับข้าว เราก็มีใบมะกรูด มีต้นหอม มีผักชีนี่จะลำบากนิดนึงนะคะ ผักชีนี่จะลำบาก ปลูกยากค่ะ ก็โอเคค่ะ ไฮไลท์วันนี้ขอบคุณมากมายค่ะ นี่ค่ะ ไฮไลท์ของเราค่ะ ความประหยัดที่เราสามารถสร้างมันได้เองนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำแล้วเราก็มาเพาะ แล้วก็มาลงกระถางแบบนี้เนาะ พอรากขึ้นเราก็มาลงกระถางแบบนี้ แล้วมันก็จะงอกงามให้เราเห็นแบบนี้นะ ความประหยัดของเราเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ